แก้มข้างจะมีคำว่าไฮบริดมาให้ ฝาท้ายเดิมโรงงานเลย ไม่มีการแกะไม่มีการถอดไม่มีการไขนะครับ ระบบแอร์ก็เป็นนาโนเรียบร้อยนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมีมาครบในคันนี้คันเดียวครับ สวัสดีครับ ผมปาร์ค Ab Premium Motor ครับ ผมได้มาอีกหนึ่งคันครับ รถขวัญใจครอบครัวทุกครอบครัวครับ มันคือ Toyota Vellfire ครับ คันนี้เป็น อี โฟร์ Hybrid ครับ ZG Edition ครับ ตัวท็อปเลยนะครับ เป็นระบบเบนซินนะครับ บวกไฮบริดนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ตัวรถปี สองพันสิบห้า ครับ มา มาดูกันครับ คันนี้นะครับ เป็นสีขาวเดิมโรงงานเลย สัญลักษณ์นะครับ Vellfire ที่มีขอบในส่วนของสีน้ำเงินเนี่ยบ่งบอกว่าคันนี้เป็นไฮบริดครับ ด้านหน้ากระจังหน้าแบบใหญ่แบบโครเมียมครับ ไฟชัดเจนเลยครับ เป็นไฟสองชั้น ก็บ่งบอกเลยว่าเป็น Vellfire นะครับ ว่าเท่ๆเฟี้ยวๆของเขาแบบนี้ ด้านหน้านะครับ จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ในส่วนของกะระยะให้เรียบร้อย ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านล่างนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้อีกสองจุดด้วยกัน มีไฟตัดหมอกครับ แผงรังผึ้งที่เป็นพลาสติกเนี่ยสมบูรณ์มากๆนะครับ ระบบไฟฟ้า ระบบไฟหน้าใช้งานได้เป็นปกติครับ มีในส่วนของกระจกนะครับ ไว้สำหรับมองในตำแหน่งของคนขับเนี่ยกะระยะด้านหน้าและด้านข้างมามาให้ด้วยนะฮะ มาดูในส่วนของตัวล้อครับ ตัวล้อของเจ้า อี โฟร์ Hybrid เนี่ยเป็นล้อตรงรุ่นนะครับ เป็นลายตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ เป็นในส่วนของปัดเงาสลับในร่องแบบสีดำนะครับ ทูโทนนะครับ รัดด้วยยางโยโกฮาม่า Blue Earth ครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซีรีส์ยางของเขาเนี่ยเป็น สองสองห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ก็ เป็นสเปคยางที่ไม่ได้มีราคาแรงมากนะครับ สามารถซื้อหาหรือว่าเปลี่ยนได้แบบสบายๆเลย แก้มข้างจะมีคำว่าไฮบริดมาให้ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวครับ สามารถพับได้กางได้ครับ ปรับองศาได้หมดนะครับ มือเปิดของเขาเป็นลักษณะของโครเมียมทั้งหมด มีกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยนะครับ จาก Toyota มือเปิดเนี่ยสามารถล็อกรถและสอดมือเข้าไปได้นะครับ เป็น Smart Entry นะครับ ก็สามารถเข้ารถได้ล็อกรถได้แบบง่ายดายเลย ไม่ว่าจะเป็นคนขับและคนนั่งก็ตาม ด้านหลังอ่ะประตูไฟฟ้าของเขาเปิดได้สองอย่าง ไม่ว่าจะเป็นง้างเปิด หรือว่ากดปุ่มตรงนี้กดค้างนะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะครับ ภายในนะครับ อย่างที่บอกนะ คันนี้เป็น แซด จี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ภายในสีดำนะครับ เบาะมิกกี้เมาส์ตัวท็อปเลย เวลาปิดก็สามารถปิดได้แบบนี้ นะครับมามาดูทางด้านหลังนะครับ Vellfire เนี่ยเป็นรถตู้อเนกประสงค์จริงๆครับค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับครอบครัวใหญ่เนี่ยสามารถบรรทุกคนเนี่ยภายในตัวรถเนี่ยได้ถึงเจ็ดที่นั่งด้วยกันนะครับด้านหลังครับด้านบนเลยจะเป็นสปอยเลอร์ครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็ในส่วนของโคมไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบสองก้อนอารมณ์แบบรมดำนะครับทำให้ตัวรถดูสปอร์ตโลโก้ Toyota นะครับริ้วสีน้ำเงินอยู่ครบนะครับโลโก้ อี โฟร์ Hybrid นะครับรวมถึงรุ่นของเขาว่าเป็น Vellfire นะครับกันชนท้ายมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะให้เรียบร้อยมีไฟทับทิมสองฝั่งมีกล้องถอยหลังมาให้ฝาท้ายไฟฟ้าครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบเวลาถ้าเรา หนีบแล้วเปิดแบบผมเมื่อกี้เนี่ยตัวฝาท้ายจะไม่ขึ้นมาจะขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราใช้ในส่วนของรีโมทกดนะครับแต่เราสามารถเนี่ยไปทำเพิ่มเติมได้คือหนีบเบาๆแล้วมันขึ้นมาได้เองแต่ระบบไฟฟ้าของเขาเนี่ยทำงานได้เป็นปกติอยู่แล้วจากโรงงานนะครับน็อตฝาท้ายเดิมโรงงานเลยไม่มีการแกะไม่มีการถอดไม่มีการไขนะครับเบาะด้านหลังสุดเนี่ยสามารถพับได้นะครับเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะครับในการบรรทุกสัมภาระได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเราเดินทางนะครับเกินห้าคนนะครับเกินสี่คนขึ้นไปเราสามารถพับเบาะตรงนี้ลงมานะครับเพื่อนั่งแบบสบายอกสบายใจได้เลยนะครับเวลาปิดก็กดปุ่มแบบนี้นะครับฝาท้ายไฟฟ้าก็ปิดแบบอัตโนมัตินะครับง่ายดายมากๆครับ ตำแหน่งที่สบายที่สุดและดีที่สุดของเจ้า Vellfire คันนี้ก็คือเบาะแถวที่สองหลังคนขับนั่นเองครับจะถูกนั่งและใช้งานบ่อยที่สุดนะครับตัวเบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ครับเพราะฉะนั้นหัวหมอนเนี่ยก็จะมีปีกสองข้างแบบนี้ไว้เวลาสำหรับนอนนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้เนี่ยสบายมากๆนะครับแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นพนักพิงของเขาที่ปรับไฟฟ้านะครับเอนได้นะครับรวมถึง รองน่องด้านล่างนะครับที่สามารถยกขึ้นมาเนี่ยทำให้เราเนี่ยนอนแบบสบายๆ ได้เลยนะครับยกเว้นในส่วนของการเลื่อนเบาะเดินหน้าและถอยหลังนะครับจะเป็นการเลื่อนแบบดึงสลักด้านขวาและด้านซ้ายนะครับแบบนี้นะครับล็อกไว้ได้นะครับด้านหลังก็ใช้มือช่วยดันหน่อยนั่งสบายจริงๆครับมีที่วางแก้วให้หนึ่งใบแล้วก็จะมีในส่วนของโต๊ะกลางแล้วก็มีหลุมวางแก้วให้อีกนะครับนอกจากนั้นตัวแผงประตูเขาก็จะมีที่วางแก้วให้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเบาะแถวที่สองหลังจากคนขับเนี่ยสามารถวางแก้วรวมกันนะครับสองคนที่นั่งเนี่ยได้ถึงหกใบด้วยกันตัวแผงประตูของเขาก็จะมีม่านบังแดดมาให้นะครับม่านก็สวยสมบูรณ์ครับไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับมีแอร์หลังมาให้นะครับแยกโซนนะครับในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถปรับแรงองศาได้นะครับปรับหนาวความร้อนได้จากองศาตรงนี้ระบบแอร์ก็เป็นนาโนเรียบร้อยนะครับ ambient light ของเจ้า Vellfire คันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับชอบสีไหนก็เปลี่ยนไปได้ตามใจชอบเลยแล้วก็จะมีในส่วนของหลังคานะครับซันรูฟมาให้นะครับ ก็เปิดรับลมเย็นครับ เวลา เดินทางนะครับขึ้นเหนือขึ้นอีสานนะครับ บรรยากาศดีๆ อากาศหนาวๆนะครับ รับอากาศภายนอกได้แบบเต็มปอดเลย คุ้มมากๆครับสำหรับเจ้า Vellfire หรือ Alphard นะครับ ภายในเนี่ยนั่งด้วยกันเนี่ยได้ทั้งหมดถึง เจ็ด ที่นั่งนะครับ ใครที่มีครอบครัวใหญ่เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับ มีจอกลางสำหรับดูหนังฟังเพลงนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ เดินทางไกลนะครับ เราสามารถเปิดการ์ตูน เปิดอะไรให้เขาดูได้เลยนะครับ เก๊ะกลางช่องวางของต่างๆนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมีมาครบในคันนี้คันเดียวครับ มาถึงห้องโดยสารด้านหน้าในตำแหน่งของคนขับนะครับ ตัวเบาะของเขาก็เป็นปรับไฟฟ้าครับ สามารถ memory นะครับ ในส่วนของแผงประตูได้เนี่ยสามตำแหน่งด้วยกันนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนคนขับได้นะครับ memory ได้ สาม คน ปุ่มเปิดกระจกด้านหน้าด้านหลัง ล็อกรถปลดล็อกนะครับ ล็อกกระจกต่างๆ ปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าทุกอย่างทำงานได้เป็นปกติครับ มีปุ่ม push start มาให้เรียบร้อย การทำงานของเครื่องยนต์ เฉพาะในส่วนของตัวไฮบริดเนี่ย เครื่องยนต์ทำงานนิ่งเงียบมากๆนะครับ เหมือนเราไม่ได้สตาร์ทรถเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยนิ่งมากๆนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ครับ ลายไม้เป็นแบบ Black Piano ด้านซ้ายเปลี่ยนโหมดฟังก์ชันได้หลายโหมด ไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับ ยู เอส บี Bluetooth นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายคำสั่งเสียงก็ได้ ทางด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของปรับนะครับ ออปชันของหน้าจอเรือนไมล์ของเขานะครับ ออปชันของเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนในส่วนของอ่า parking sensor ต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเบรกนะครับ เวลาเราเดินหน้าถอยหลังไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเราไม่ทันสังเกตในส่วนของสิ่งกีดขวางเนี่ย ตัวรถจะเบรกให้ทันทีนะครับ ป้องกันในส่วนของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ Air Nano มีมาให้ ระบบการขับแบบ อี วี นะครับ หรือไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยมีมาให้หมดเรียบร้อยหมดทุกอย่าง เลขไมล์วันนี้ที่ผมรีวิวครับ คันนี้ Vellfire ปี สองพันสิบห้า เป็น อี โฟร์ Hybrid ครับ วิ่งไปที่ เก้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ผ่านมาเนี่ย เจ็ด ปีแล้วนะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง นะครับ วิ่งไปเนี่ยตกปีละหมื่นกว่าโลนิดๆเองนะครับ ถือว่าใช้น้อยมากๆ จอกลางเปลี่ยนมาครับ เป็นของ Pioneer แบบทัชสกรีน ก็รับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เล่น ซี ดี เล่น เอ็ม พี สาม ได้ครบนะครับ ดูหนังฟังเพลงก็ได้นะครับ เชื่อมต่อลิงก์ไปในส่วนของตัวจอด้านหลังได้ด้วย ระบบแอร์เป็นแยกแล้วครับ เป็นระบบแอร์นาโน แยกอิสระซ้ายขวาสามารถหมุนนะครับ เพื่อเพิ่มนะครับ ลดในส่วนขององศาความเย็นได้นะครับ เร่งพัดลม เบาพัดลมนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยไปด้วยกันนะครับ ความแรงใช้ด้วยกัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของเก๊ะนะครับ เก็บของต่างๆ ตอนนี้ก็เก็บรีโมทไว้อยู่นะฮะ ก็สามารถเก็บของได้เก็บเหรียญต่างๆได้นะครับ ตัวเกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์แบบ แปด speed นะครับ สามารถ change เกียร์ได้จากหัวเกียร์ลงมา D ครับ ปัดไปทางขวานะครับ shift up shift down ตรงนี้ได้นะครับ change เกียร์ได้ทำให้เวลาเราใช้รถเดินทางไกลนะครับ ขึ้นเขาลงเขาต่างๆเนี่ย ตัวเกียร์ตัวนี้ก็สามารถทำให้คุณขับรถเนี่ยได้มีความมั่นใจมากขึ้น ออปชั่นเบาะอุ่นมีมาให้นะครับ แต่คงไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะฮะ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮครับ อี วี Mode ใช้ระบบไฟฟ้าล้วนๆ มีมาให้ Traction Control รวมถึง Eco Mode นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้ก็มีมาให้ครบนะครับ วางแก้วได้ สอง ใบนะครับ เก๊ะกลางของเขานะครับ มี Power Outlet ให้ หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็สามารถเปิดได้ทั้งซ้ายและขวาแบบนี้ครับ ด้านบนก็จะมีสลูปเล็กๆนะครับ เป็นบานเล็กๆมีมาให้นะครับ ไม่สามารถเปิดได้ แต่สามารถเปิดแบบกระดกได้เท่านั้น ก็เพียงพอครับ การนั่ง feeling การนั่งของคนขับเนี่ยสบายไม่แพ้ตำแหน่งอื่นนะครับ ภายในตัวรถเลยนะครับ ก็ทาง Toyota ก็ให้ความสำคัญในทุกๆตำแหน่งของการนั่งบน Vellfire คันนี้ครับ เครื่องยนต์ของเจ้า Toyota Vellfire คันนี้ครับ เป็น สองจุดห้า Hybrid ครับ ใช้ระบบน้ำมันและตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยช่วยขับเคลื่อนนะฮะ มาดูน็อตแก้มข้างก่อนด้านซ้ายและด้านขวาผม รวมถึงน็อตฝากระโปรงเนี่ยเรียกว่าไม่มีการแกะเลยนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนสวยครับ มีร่องรอยความสกปรกนะครับ เพราะว่าตัวรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ผมเลยรีบนะครับ เอารถเนี่ยมารีวิวก่อนเลย เพราะว่าทางลูกค้าของ AB Premium เนี่ยค่อนข้างที่จะ request หาในส่วนของไม่ว่าจะเป็น Vellfire หรือ Alphard เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลย ใครรับชมเรียบร้อยแล้วนะครับ การ clean up นะครับ สปาภายในสปาห้องเครื่องของ AB Premium เนี่ยมีมาตรฐานเดียวกันทุกคันอยู่แล้วนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานทุกอย่างมาครบเลยนะครับ เป็นสติกเกอร์ภาษาญี่ปุ่นนะครับ รวมถึงด้านหน้าด้วยนะครับ สติกเกอร์ตรงตามตำแหน่งเลย ห้องเครื่องก็แห้งๆครับ แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยน้ำมันเครื่องซึมนะครับ ไม่มีร่องรอยของความเสียหายนะครับ หรือผิดปกติของการทำงานของเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นเลย รถเนี่ย service ง่ายครับ แล้วก็อะไหล่ต่างๆนะครับ ของเขาที่เป็นแท้ Toyota เนี่ยราคาไม่ได้แรงทั้ง Toyota Alphard และ Vellfire เนี่ยซื้อไปเถอะครับนะครับ การดูแลบำรุงรักษาเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างที่จะสบายกระเป๋าครับ Toyota Vellfire อี โฟร์ Hybrid ครับ ตัวรถปี สองพันสิบห้า ครับ ราคาวันนี้ครับ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทครับ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับเลขไมล์น้อยนะครับ เพียง เก้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ โทรเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ครับ AB Premium นะครับ เปิดบริการทุกวันนะฮะ และรถแต่ละคันของทางร้านเรานะครับ มี warranty หลังการขายกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการครับ จากบริษัทฟิกแมนดูแลครบเครื่องนะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินมีมาให้ครับ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เอารถไปเที่ยวที่จังหวัดไหน เสียจังหวัดไหน มีซ่อมที่จังหวัดนั้นทุกจังหวัดแน่นอนครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ AB Premium Motor ด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.